ครับเม็ดนี้สตาร์บุตรครับสิบสองกะรัตกว่านะครับ สองกะรัตยี่สิบห้า หัวทองนะครับ ก็สวยนะครับเราถ่ายดูเป็น ดาว ขาวสวยนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยสตาร์ ดาวธรรมชาตินะครับไม่ได้ ทำเลเซอร์หรือว่าทำเทียมขึ้นมานะครับ อันนี้จากธรรมชาติแท้ๆเลยครับ ดูได้จะมี แสงรอบๆนะครับ ถ้าเป็นเลเซอร์มันจะเป็นขีดๆเหมือนปากกา เรา ขายของธรรมชาติ สตาร์ จันแท้สตาร์บุตรจันแท้นะครับเม็ดนี้ก็สวยนะครับรูปร่างดี ดาวชัดนะครับ